ไปราศีที่11ครับอาจารย์ของรอบนี้
ราศีกรกฎ
กรกฎคนอยากดู
ราศีกรกฎเห็นไหมอันดับแรกเราต้องพูดถึงอะไรก่อนจันทร์เพ็ญก่อน
ครับ
พระจันทร์ เลยพระอาทิตย์เมื่อไหร่ก็เพ็ญเมื่อนั้น
ครับ
นี่
เดี๋ยวราศีกรกฎไม่ใช่ราศีสิงห์
นะ อะไรนะ
กรกฎกรกฎ
ก็รู้ไงราศีกรกฎแกก็ถ่ายพระจันทร์ไง
แล้วเมื่อกี้
ก็ทำไม
ราศีสิงห์ โอเคโอเคเอาลองดูใหม่ลองใหม่
ผมบอกว่าราศีกรกฎถูกต้องไหม
ถูก
เราก็จะดูพระจันทร์เนี่ยราศีกรกฎมีอะไรไปเพนที่ราศีกุม
อ๋อเป็นจันเพนอยู่ที่ราศีกุม แต่ว่าไปเพนในราศีมรณะ
ราศีมรณะเนี่ยทำไมรู้ไหม
เป็นไงครับ
เปิดไหเจอเพชรสิ
เปิดไหเจอเพชร ทั้งที่เป็นไหน้ำปลาเนี่ยเหรอ
นี่ เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหม
ฮะ
เขาเรียกว่าไปตกปลาได้ทอง
อ๋อ
นี่นะตกปลาได้ทองนะ
โอ้โหเว้ยเฮ้ย
คุณเข้าใจเขาว่าตกปลาได้ทองไหม
ไม่เข้าใจเกิดมาเคยตกปลาได้ปลา
ไม่คุณไม่เข้าใจตรงนี้เพราะคุณไม่ใช่ราศีกรกฎคุณจะรู้ได้ไง
อ๋อต้องคนกรกฎด้วยการฟังถึงจะเข้าใจ
ถึงจะรู้ นะฮะ
ครับ
แล้วก็มีอะไรดับตรงนี้
ก็มีจันดับอยู่ที่ราศีวันที่25
วันที่ เพราะนั้นวันที่25นี่ต้องระมัดระวังไหม
ต้องระวังมากเลยสำหรับคนราศีกรกฎ
นี่ต้องระมัดระวังคำพูดคำจานี่เราไปฟังนี่นี่คือจันทร์เพ็ญจันทร์ดับของเพราะอะไรเพราะราศีกรกฎจะใช้พระจันทร์ตัวนี้ในการดำเนินชีวิต
ครับ ครับ อ๋อฮะ
เขาก็เลยไปไงเขาก็เลยว่าดูจันทร์เพ็ญจันทร์ดับก่อน
นี่คือหลักการเลย
หลักการ
ครับ
แล้วก็เวลาไปใช้พระจันทร์เนี่ยมันใช้ไม่ได้เพราะมันเดินไว2 วันครึ่ง
ถ่ายไม่ทันน่ะ
เขาก็เลยไปใช้พระเกศ
ใช้พระเกศ หมดละ
หมด
หมด
พระเกศตัวเราเองไหมครับมันอยู่กับพระเสาร์ตัวนี้เป็นไงเครียดวิตกกังวลห่วงใยในอนาคตในอดีตที่มาไม่ถึง
ปกติก็จ้ำจี้จ้ำชัยอยู่แล้ว นะ ปกติก็ย้ำคิดย้ำทำอยู่แล้ว ตอนนี้ไปอยู่กับพระเสาร์อีก
เพิ่ม
เพิ่มดีกรีเลย
นะความเครียดความวิตกกังวลเข้าไปอะไรเข้าไป
ครับ
แล้วก็บางทีกลางคืนนอนๆไปก็คิดถึงอะไรได้คิดถึง เขาเรียกอะไรระลึกชาติได้เหมือนกัน นะครับถ้าเกิดมากๆเข้าแล้วเข้าก็เป็นไงไหมครับ
เข้าทรงไปเลย
หลังจากนั้นไปที่ไหนรู้ไหมครับ
ไปไหนฮะ
สะพานใหม่ดอนเมือง
สะพานใหม่ดอนเมืองมีอะไรเหรอ
ไอ้โรงพยาบาลบ้า
โอ้
<laughs> นี่นะ
แม่
นี่
ผมก็เอ๊ะ
มันมากเข้าไง
คนบ้าเข้าที่นั่น
ถ้ามันมากเข้ามากเข้า
บ้าเข้าบ้า
ดีกรีมันเพิ่มมากเข้าแล้วเข้าคือคิดมากเข้าวิตกมากเข้า
ฮะ
กังวลมากเข้า เป็นบ้าไปเลยนี่นะครับวันนั้นนี้ต้อง
เดี๋ยวต้องระมัดระวังเพราะว่าอีกไม่นานเดี๋ยวพระเกศก็ย้ายแล้ว
พระเสาร์มะเร็งลัคนา
ครับ
เคยไหมคนเกิดลัคนาราศีก็คุณเคยเห็นไหมตอนที่วันที่29สิงหาไอ้29เมษายนเนี่ย
เมษายน
ยกเข้าตรงเนี้ย เนี่ย
อันนั้นโล่งโปร่งสบาย
เห็นไหมชีวิตคุณเนี่ย
ครับ
มันเหมือนอะไรมันเหมือนกับแบบมันแบบฟ้าเปิด นะครับฟ้าเปิดถ้ามังกรฟ้าเนี่ยนะเจอผมแต่ฟ้าเปิดไม่ได้เจอหรอกครับเนี่ย
ครับ อ๋อฟ้าเปิดไม่เจอนะ
ฟ้าเปิดเป็นไงไม่มีอะไรครับไม่มีเวรกรรม
ครับ
ไม่มีศัตรูที่มาอยู่หน้าบ้าน
ไม่มีอุปสรรคภัยคุกคาม
เวลาเดี๋ยวใช้ภาษาถูกต้อง
ครับ
เวลา12กรกฎาคมเข้ามาเท่านั้นแหละ
29 เมษายน
29เอ้ย12กรกฎาคม12 กรกฎาคม
12 กรกฎาคม
ยกเข้ามาเท่านั้นแหละ
ครับ
ถ้า12กรกฎาคมมาเนี่ยทำให้เจ้าตาในราศี
ฟ้าปิด
กรกฎตัวเนี้ยย่อนสภาพลงไป ย่อนลงไปนะ
ศักยภาพลดลง
ใช่ไหมไป
ครับ
เวลา16กรกฎาคม เป็นไง
ยังดีอยู่
มีดาวอาทิตย์ตัวนี้มา
ฮะ
16กรกฎาคม16สิงหาเป็นไง
ครับ
ชื่อเสียงกิตติยศความเป็นผู้นำตัวเนี้ย
ยังอยู่ไหว
ได้มานี่ไม่ได้มาแบบจับฉลากเว้ย ได้มาจากฝีมือ
ฝีมือล้วน
การเงินก็ผจญภัยมากอะไรมาก
ๆครับ
เวลา16สิงหาคม
ครับ
ถึง16กันยายนเนี่ย เหลือแต่ดาวพระศุกร์จ้ะ
ครับ
เดี๋ยวครับ
โอ้โหเจ็บช้ำลำกำใจเหลือเกิน
นะอยู่กับดาวพระศุกร์เนี่ย
ครับ
มันลาภเข้าหาเรา
ฮะ
แต่ว่ามันอยู่เลกับพระเสาร์มันก็ไปไงลาภที่เข้ามามันก็แบบอึด
ระทุกระทม
ระทุกระทมใช้ต้องใช้ความทุกระทม
ครับ
ระทุกระทมของคือ
ครับ
นี่ แล้ว หลังจากที่เท่าไหร่
31
ตอนพระศุกร์อยู่อย่างเงี้ยอย่างดีนะ
ครับ
ยังมีศิลปะศิลปินอยู่
พอ31สิงหาคม
เวลา31สิงหาคม
เศร้าอย่างเดียว
แห้งแล้งกันดาร
ครับ
ทุรกันดารแห้งแล้ง
เขาบอกเสาเพ่งเล็งรัก
แล้วอสุราภูเมฆอัสดาว่าไว้นี่นะครับ จันทร์เป็น11แก่ลาหูเล่าอัปภาคให้โทษแท้ประเหินหิน ไป
ประเหินหิน
ประเหินหินเป็นไง
เป็นไงครับ
เครียดวิตกกังวลนี่อย่างที่บอกว่าก็สุดท้ายที่ผมบอกคุณไง ดีเกเพราะเล่นคุณก็จะบ้าประสาทแดกทำนองนี้นะครับไอ้นี้อ่ะนี่คือตัวเราเองนะ
ครับ นี่ตัวเราเองนะก็อย่างนั้นอย่าเครียดมากครับถึงเครียดไปอย่างไรปัญหาก็ไม่จบอยู่ดีนะไม่ต้องเครียดปล่อยวางอย่างเดียว นะทำตามผู้นำครับไม่เครียดปล่อยวางเท่านั้นครับ
ตอนที่ว่าไปเจอ ครูบาบุญชุ่ม
ครับ
จะนั่งเนี่ยผมนั่งอยู่ตรงนี้
ครับ
ก็เต็มหมดเลยเขาก็สอน วิธีการทำวันนี้ขั้นพื้นฐานขั้นแรกๆ
ฮะ
เขาก็บอกให้ตบมือเสร็จแล้วก็ให้บีบ
ฮะ
ไอ้การบีบเนี่ยเขาสอนปรัชญาในการที่ว่าแง่ชีวิตคือเราถ้ามันกำอะไรไว้เนี่ยมันก็ มันก็มันกำไว้มันก็แบบแค่ว่าไม่ปล่อยวางไงเข้าใจไหม
อ๋อมัน อืม อ๋อเข้าใจเข้าใจ
ไม่ปล่อยวางมันก็แบบมันก็
โอ้ท่านสอนง่ายเนาะ
สอนง่ายแกสอนนี่
อืม
แกสอนให้เราแบบ
ให้เรา
เข้าใจเรื่องภาษาอะไรเข้าใจทำแล้วแกก็ให้ตบมือแล้วแกให้สีมือมันร้อน
ครับ ครับ
อะไรทำนองความหมายอะทีนี้ปัญญาของเรามาเท่าหางอึ่ง
อืม
ในแง่ของอะไร
ในแง่ของธรรมะ
เรื่องของธรรมะปัญญาเราแค่หางอึ่ง
ฮะ
ก็เลยไม่เข้าใจธรรมะที่ท่านสอน
ต้องไปใหม่
ก็เลยคิดธรรมะขึ้นมาเอง
คือว่าเอาอีกแล้วเกิดความรู้ขึ้นใหม่นะครับนายนิสิต
นี่นะฮะ อันนี้เรื่องจริงเนี่ยอันนี้เล่าจริงให้ฟังว่าการที่เขาสอนเรา
เรื่องจริงเรื่องจริง
ว่าเราถ้าไปยึดมั่นถือมั่น
มันเหนื่อยมันกดดัน
มันคล้ายมันไปบีบเลือดก็ไม่เดินเนี่ยในทำนองนี้ความหมายเนี้ย
อ่า เก่งไปหมดทำอะไรก็ไม่ได้
ให้รู้จักปล่อยวางนะครับไอ้ตัวนี้นะฮะ
ครับ ต้องสอนคนกรกฎมากๆเลยเพราะกรกฎหนักจริงๆ
นะ เราไปสอนเขาไม่ได้หรอก
ให้เราบอกไปแล้วล่ะ
นะเราแค่บอกเขาเฉยๆ
<laughs> เราบอกไปแล้วเราบอกไปแล้ว
เราไม่สามารถสอนใครได้อาจารย์บอย
เพราะตัวเราเอง
เพราะตัวเราเองนะ ยังไม่ได้เรื่องได้ความเลย
ยังสั่งตัวเองให้ทำไม่ได้เลย
นะ ดาวการเงินเป็นเกษตร 16 สิงหาคมถึง
ครับ
16 กันยายนถึง 17 กันยายน
ดีไหมครับอาจารย์ครับ
มั่นคงเข้มแข็งยั่งยืนคงทนถาวร
อ๋อฮะ
เวลาวันที่เท่าไหร่ 17 กันยา
10วันที่17กันยายนน่ะก็เข้าไปราศี
เนี่ย ราศีกันตัวนี้อยู่ในเรือนจันทร์ดับ
กัน ครับ
เรื่องเงินจะต้องเตรียมไว้เยอะๆ
ดังนั้นวันที่1ช่วงตั้งแต่ สิงหาคมเนี่ยนะมา1เดือนเนี่ยสะสมเงินให้เยอะตอนนี้วันที่24ไปแล้วก็มีเวลาสะสมอยู่ประมาณ20วัน นะสะสมเงินให้มากที่สุดเพราะเดี๋ยวต้องจ่ายเยอะละ
ครับ
ครับ
มาอยู่ในเรือนไอ้จันทร์ดับก็เรื่องเงินก็มีปัญหามีสัก
ครับ
ตกหล่นสูญหายโดนลักขโมย
ครับ
นี่นะครับเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะครับ
ครับ
มีปัญหามีสักได้อะไรได้
วันที่24มานี่เลยฮะ
นะครับ
มีมาช่วยไหม
นะครับ ก็ ลาภที่ได้มาไง ลาภที่ได้มาก็มาหมดไปอะไรไปความหมายใช่ไหม
ก็มาช่วยไปนะแต่ว่าก็เก็บไว้ไม่ได้ก็หมดไปอยู่ดี
นะหมดไป นะ ดาวพระศุกร์เป็นดาวลาภ
ครับ
มาอยู่เรือนจันทร์ดับลาภที่มาหมดไป
ลาภหมดไป
นะครับ
ได้มาใช้หมด
เรื่องอะไรเรื่องคู่
เรื่องคู่เป็นไงครับอาจารย์ครับ
เนี่ยมีพระสาวอะไรอย่างที่บอกแห้งแล้งกันดาร
โอ้โหเครียดเรื่องคู่อีกต่างหาก
เรื่องคู่เนี่ย นะ เรื่องคู่เนี่ยอย่ามาทำงานด้วยกันเพราะอะไรเพราะดาวพระเสาร์ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ยกเขาที่คุณอาจารย์บอยคุณต้องจำไว้
ครับ วัน ผมจำได้ว่า วันที่1
เนี่ยเพิ่งเห็นเนี่ย
ฮะ
วันที่16เนี่ย3613456 58458วันที่16นะ
วันที่16 ไหน
16 กันยายนเนี่ย
16กันยายนอ๋อนี่เพิ่งเห็นนะครับ
เพิ่งเห็น
นะท่านผู้ชมนะครับอาจารย์เพิ่งเห็นก็เลยเพิ่งบอกนะครับลืมอะไรหรือเปล่า
36 36 13 4 5 6 5 8 4 5 8นี่เพิ่งเห็น
ฮะ
ทีนี้
อาจารย์ครับเราลืมขยับลัคนามาตั้งแต่พฤษภครับ
เหรอ แสดงว่าเมาแล้ว
ไม่ใช่เมาอะคุณเจนนะดูเราตั้งแต่ต้นเลยนะนี่คนดูคนแรกของเราเลยนะของวันนี้นะอยู่จนจบเลยอ่ะ
คุณ จริงเหรอ เอ้คุณเจนนี่
เนี่ยคุณคอมเมนต์คนแรกเลยอ่ะ
ชื่อเขาอ่านเขาว่าอะไรเจนเปล่า
เจน
เขียนยังไง
JANE
คุณเจนเออีก็เขียนสระเอถูกต้องไหม สระเอก็คือไอสระเอก็คือสระเอเอ้
A คือหนึ่ง
สระเอก็คือหนึ่ง
จอจาน
จอจานก็คือสามเป็นสี่
นอหนู
สี่แล้วก็อีกเจ็ดเป็น11ป่ะ
11
ชีวิตคุณเจนเนี่ย
ครับผม
เวลาคุณไปกินก๋วยเตี๋ยวเวลาคุณจะไปทำการสิ่งใดเนี่ยคุณจะได้เบิ้ลสองครั้ง
อันน่ะ
ได้ของแถม
มีของแถมเสมอ
11คือราชาโชค
อ๋อ
ชีวิตเจ้าตาเนี่ยเป็นไงได้อะไรมาง่ายได้ไม่ยากชื่อเจนะ
ครับ ชื่อเจน
ได้อะไรได้ไม่ยาก
อย่าเปลี่ยนอย่าเปลี่ยน
ได้เบิ้ลได้เบิ้ล
ได้เบิ้ลได้เบิ้ล
คุณเจเนี่ยหนึ่งหนึ่งรวมได้เท่าไหร่
สอง
ได้สองเป็นคนมีจริตจักร้าน
อ๋อ
เป็นคนถ้าเป็นหญิงเป็นหญิงแท้
ถ้าเป็นชาย
ถ้าเป็นชายเนี่ยมันก็เรียกว่าเขาเรียกอะไร
มีจริตจักร้าน
มีจริตจักร้านร่างเป็นชายใจเป็นหญิง
อ๋อนะ
นี่เห็นร่างเป็นชาย
มีความละเอียดอ่อนมีความเป็นแม่สูง
มีความเป็นถูกต้องบริการดีอะไรดี
ฮะ
นะครับบริการดีอะไรดี
ก๋วยจั๊บไหมก๋วยจั๊บไหมงานนี้
นะ คุณเจน เมื่อวันที่เท่าไหร่เมื่อวันที่ ดาวศุกร์ยกเท่าไหร่
ดาวศุกร์ยกมา31สิงหาคม
ตั้งแต่31สิงหาคมมาเนี่ยคุณจะไปไงยกเข้านี้ยกเข้านี้ก่อนดิ
อยู่นี่ก่อนดิ
พระเจนอยู่นี่
17 16 16 กรกฎาคม
วันที่ 16 กรกฎาคม คุณเจเห็นไหมว่าคุณเนี่ยเงินเข้าที่บ้านคุณ
ครับ
คุณจะได้เงินได้เกียรติยศได้ชื่อเสียงอะไรสักอย่างหนึ่งได้ความเป็นผู้นำ
ครับ
เป็นมหาจักรที่บ้าน
อ๋อไม่อาจารย์เขาชื่อว่าเจนจีลา
เวลาที่ อ๋อเจนจิราก็เขียนอย่างนี้นะฮะ คนอื่นเขาจะฟังเรื่องคนอื่นนี่มายุ่งเรื่องคุณเจน
แม่คุณเจนนี่เร็วทันใจนะ พอเราทายปุ๊บนี่ชื่อเต็มมาเลยนะอ๋อ
นะ
แต่ว่าดูเราจริงๆนะดูเราตลอด วันนี้จะจบหมื่นไหมครับจะจบยอดดูหมื่นคนหรือเปล่า
รวมเป็นได้หกเจนจิรารวมได้หก
รวม โอ้โหอันนี้จะ
สวย
สวยเลย
สวยหอมหวานงาม
ชื่อเล่นก็สวยแล้วนะ
สวยหอมหวานงาม
ชื่อจริงยิ่งสวยกว่า
มีกิเลสกามโลภโภคทรัพย์สมบัติวันที่เท่าไหร่วันที่10สิงหาที่ผ่านมาดาวอังคารเข้าที่บ้านเป็นไงคุณเจนจะมีความอะไรมีความเป็นนักเลงนักรบ
ครับ กระตือรือร้นมากขึ้น
ขยัน แล้วก็ มีความเป็นชายมากขึ้นอะไรขึ้น นักรบนักเลง
ครับ
กล้าหาญ
ฮะ
มีชาย3คนมาชอบที่เราที่บ้านอย่าเข้ามาที่บ้านสาม
สามคนเลยเหรอ
คนนิยมชมชอบไง
โอ
ก็สวย้หอมหวานงามไง นะครับไอ้นี้เอาแค่นี้เล่นๆไปครับพอแล้ว
เอาแค่นี้นะฮะ ก็ยินดีกับความมีเสน่ห์ของคุณเจนครับครับอ้าว
นะ ถึงไหน
ถึงไหนเอาดิ
เมื่อกี้ราศีอะไรเมื่อกี้ราศี
ราศีกรกฎ
ก็ เรื่องเงินเป็นไง
พูดเรื่องเงินแล้ว
เรื่องเงินจบไปแล้ว
จบยัง
จบแล้ว
จบแล้วนะ
เรื่องงานหรือเรื่องงานอย่างเดียว
ตอนนี้เรื่องงาน
เรื่องงานเป็นไง
โอ้โห
10 สิงหาคมดาวการงานอยู่ในภพลาภะ
งานปะปะภูภู
นะ งานที่อยู่ตรงนี้มันเป็นลาภก็จริง
ครับ
นะมันเป็นลาภก็จริงแต่ดาวการงานตัวเนี้ย นะกว่าจะได้อะไรมาเนี่ยมันไงมันก็มัน ดาวงานมีปัญหาเนี่ยเห็นไหม
ครับ
ดาวงานนี่มีปัญหาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่เนี่ยมา1ถึงที่1ถึง
1 ถึง 16ครับ
ดาวการงานโดนพิษ
ครับโดนอาจจะโดนฟ้องร้องได้
โดนตำหนิโดนอะไรต่างๆตัวนี้
ครับ
พิษที่เหนือการควบคุมคนเราสูงกว่าเราเหนือชั้นกว่าเรา
ครับ
เราต้องยอมเขาอะไรเขา
ฮะ
เวลาที่เท่าไหร่17 ถึง 24
17 ถึง 24
ดาวการงานเข้าบ้านเข้าบ้าน เป็นไง เวลาการงานเข้าบ้าน
มันน่าจะดีนะแต่มันดันเป็นนิดนะ
ไม่ดีทำไมถึงไม่ดี
ครับ
เพราะว่ามะเร็งกับพระเสาร์ ดาวการงานมีโอกาสที่จะโดน แบบฉับพลันนะ
สั่งแก้ไขฉับพลัน
มีปัญหามีอุปสรรค
สั่งเปลี่ยนสั่งอะไรได้หมดเลย
แตกหักฉีกขาด
ครับ
นะครับเรื่องการงานตรงนี้ โดนจู่โจม นี่นะครับ
ต้องไปรอหลังวันที่25แล้วกันครับ
แล้วหลังจากที่เท่าไหร่
25
25ไปแล้วดาวการงานอยู่เรือนการเงินก็อยู่พระเสาร์
ครับ
ได้มาแล้วเป็นไง
หมดไปฉีก
ได้มาก็หมดไปอะไรไปนะครับไอ้ตัวนี้นะครับก็ดีก็อยู่ตรงนี้
ฮะก็ต้องรอวันที่25ไปแล้วครับ
อันนี้คือดาวการงาน
คุณราศีกรกฎทั้งหลายนะครับ
โอเคอ่ะ